มาดูข้อมูลทั้งคู่17กับ26ครับโหอายุนี่ต่างกันอยู่พอสมเป็นเด็กหนุ่มจากสุรินทร์ครับพงเพชร กางเกงดำครับส่วนเมียนมานี่กางเกงขาวครับไซทาน
สูงนิดนึงครับสูงนิดนึงไม่ใช่ตัวสูงครับแต่ให้ตีสูง
แกยิ้มน่ารักครับพงเพชร ไล่แขนตีกันคนละที
โอ้แข้งซ้ายของไซทานครับ คลุกวงในแหมดูเหมือนว่าจะเป็นทางของพงเพชรเลยครับ
โอ้ยตัดลำตัวครับพงเพชรดีครับสองหมัดนี้ โอ้มีอาการเลยครับไซทาน
แม่เขาบอกว่าต่อยให้ไส้แตกแล้วครับแบบนี้ ผลักออกไปให้มันได้ระยะครับต่อยลำตัว
โอ้ย โอ้มาตัดลำตัวนี่ทีเด็ดเลยครับพงเพชร
อย่าไปจะต่อยซ้ายเจอแข้งขวาครับเต็มๆโอ้แลกคนละทีคนละคำครับคู่นี้ไม่ต้องถามชื่อถามนามสกุลครับ
อย่างว่าครับไทยพม่าไทยเมียนมานี่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่ครับ โอ้ยจับแล้วงวดคืน โอ้มัด อ่ะลัด ก็ยังไม่ชัดเจนครับ
หวดมาแข้งขวาเกี่ยวไว้คืนครับโอ้ยังไงครับทำท่าเซ็งโลกครับไซทาน
โอ้ย โอ้เต็มเต็มอะครับโอ้โดนอีกทีนี่โอ้มีอาการ เบื่อโลกเลยหรือเปล่าครับไซทาน
โอ้โหโดนเยอะๆแล้วมีหันรีหันขวางครับ
โอ้ชะงักงานครับ
เดินเข้าไปครับหวดขวาเต็มๆโอ้เตะมันเลยครับ
โอ้ยแข้งขวาอีกทีครับ
พงเพชรยกนี้เครื่องมาสตาร์ทติดตั้งแต่แรกแล้ว
มาอีกแล้วครับโอ้
ฟันศอก
ศอก
โอ้โห้
โอ ย
เตะช้อนแกงเลยครับ
โอ้
หวดเข้าไปครับตี
ยังไงครับไซทาน
เจอฮุกซ้ายเอายังไงครับมีมึนมีซึม โอ้โห
โอ้ย
จบตรงนี้หรือเปล่าครับ
โดนขวาตรงเข้าไปเต็มๆครับ โอ้ยืนมาดูโอ้ยังสภาพยังพร้อมหรือยังครับ อ่ะพงเพชรเก็บงานหรือเปล่า โอ้ยังสู้ครับไซทานโอ้โดน
โอ้โห ขวาเต็มๆครับแม่หัวซุกหัวซุนไปไหนครับต้องกอดก่อนหรือเปล่าครับไซทาน
โอ้ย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 
อีกหนึ่งนับครับ
อ่ะเรียกสติกลับมาก่อนครับโอ้ยระฆังมาครับ <laughs> โอ้ ยกแรกนี้หล่อมากครับสำหรับพงเพชรครับ
กดไป2นับครับไปดูภาพช้ากันเลย โอ้โห หมัดมาตั้งแต่หัววันเลยครับต่อยขวาเต็มๆรูดลงไปกับเชือกเลยครับ
หวดเข้าไปอีกครับจับแล้วหวดและหมัดขวาเนี่ยครับ ซ้ายครับโอ้ย ขาปัดขาเป๋เลยครับอ่ะได้น้ำมายกสองเป็นยังไงบ้างครับไซทาน
โอ้โหต้องหาทางเข้าให้เจอก่อนครับไซทานตอนนี้
โอ้ยพงเพชรไม่สนครับเดินสาว หวด
แรงทั้งแข้งแรงทั้งหมัดนะครับพงเพชร โอ้เสียบมาต้องวงในครับตอนนี้ไซทานต้องประกบวงใน ต้องตีให้อยู่ครับ ตีไม่อยู่นี่โอ้โหเจ็บตัวต่อฮุกซ้ายอีกแล้ว แม่จะหลบยังไงครับหมัดแกค่อนข้างแม่นเลยครับพงเพชรดูครับทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้ ไซทานก็สาวสู้ครับโดนบ้างไม่โดนบ้างก็แหมป้องกันตัวไว้ก่อนครับ โอ้เพชรดันออกไปโอ้ยหวดแข้งขวา โอ้โห
โอ้โหใช้แรงเยอะครับคู่นี้ ไม่ต้องมีประหยัดไม่ต้องมีออมครับ
ใส่ อ่ะวงในครับ ก็ยังตีไม่ชัดนะครับ จับหวด โอ้โดนซ้ายอีกอ้าวซ้าย โอ้ยบวกโอ้หลับรวบตาแล้วล่ะครับไซทาน
โอ้ย แต่กรรมการยังไม่นะครับถือว่าเสียหลักล้มลงไป โอ้โหครึ่งยกมานี่ใส่กันเต็มๆเลยครับไม่ต้องผ่อนไม่ต้อง แตะเบรกครับ
โอ้พงเพชรนี่ต้องบอกแล้วเป็นมวยที่ใช้ได้เลยครับใจนี่แต่เด็กอายุ17นะครับ โอ้หมัดซ้ายขวา โอ้ดักแม่นๆครับพงเพชร
โอ้ยฮุกซ้ายครับ โดนไปเยอะๆมันชาหรือเปล่าครับเริ่มจะทนได้ครับ
โอ้โดนขวาอีกแล้วครับสายทานขวาอีกทีนึงเอ้ายังมีแข้งโต้ครับ
เดินเข้าไปครับฮุกซ้ายคล่อมไป โอ้ตอนนี้หัวทิ่มหัวตำไปหมดนะครับไซทาน
โอ้เดินก็แทบจะไม่แหมไปเป็นทรงแล้วครับสายทาน ยังไงครับ โอ้ย โอ
ฮุกซ้าย
้ยยังอยู่ครับ
แหมอึดใช้ได้ครับแบบนี้อาจจะต้องเหนื่อยนะครับพงเพชร อัดเข้าไปต่อยเข้าไปโอ้ทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้ใส่ถ่านนี่แกใส่ถ่านมากี่ก้อนครับโอ้โห
มีย่อครับเล็กๆ
เอายังอยู่ครับกัดฟัน
นี่แหละครับที่เขาบอกแรดเรียกพี่ครับ
โอ้อึดจริงๆครับ
เข้ามาฮุกซ้าย
แกก็ยังมีสวนอยู่นะครับไซทานดูครับพงเพชร
โอ้ต่อยจนเหนื่อยเองนะครับพงเพชรต้องออกมาผ่อนครับ
โอ้จะอย่าหมดเองนะครับพงเพชรอ่ะลำตัว สับล่าง อ้าวพงเพชรอย่าหมดนะครับไซทานแกมีสวนนะครับ
โอ้โห ต่อยทั้ง3นาทีจริงๆเลยครับของจริงครับ
โอ้ผ่าน2ยกไปแบบทุลักทุเลครับไซทาน เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับกดซ้ายเต็มๆครับพงเพชร
ที่โดนโอ้โหน่าจะร่วงจริงๆนะครับแต่ว่ามีโต้มีเถียงตลอดครับไซทานฮุกซ้ายครับกัดฟันกอดกรอดโดนอีกทีหนึ่ง
นี่ครับมีสวนคืนโดนเหมือนกันนะครับพงเพชร แล้วดูเนี่ยครับหมัดซ้ายครับโอ้โหเหวี่ยงมา โดนเตะคืนครับ
ยกที่3ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ ว่าจะมาถึงยกที่3
จะครบยกหรือเปล่าครับ
พยายามจะคว้าคอมาตีเลยครับไซทาน ต้องวงในล้วนๆเลยครับวงนอกนี้เป็นเขตแดนของพงเพชรเข้ามาเลยครับ โดนแข้งขวา
งัดศอกครับเอาไซทาน พงเพชรก็งัดศอกสู้ครับเอาหัวแข้งขวา
งัดอีก โอ้โหกระโดดตีศอกฟันศอกเลยครับ
เอาทุกทางครับพงเพชรยังไม่ลงครับเอายังไงต่อครับโอ
โอ้
ย้
ยแม่ต่อยหน้าตั้งนานครับ
แม่ ถ้ารู้
ลำตัวนี่ไปเลย
โอ้ยพงเพชรคงคิดว่าถ้ารู้อย่างนี้ต่อยท้องต้องนานแล้วครับ
ไล่ต่อยหน้ามาทั้งยกเลยครับยก2
โอ้โห แม่มาปล่อยทีเด็ดต้นยก3นี่ยังดูภาพช้าครับ เน้นๆเลยครับดูครับ
โอ้โห
กด
กดซ้ายเข้าชายโครงครับ
ซ้าย เดี๋ยวดูอีกทีครับ ปักเขาให้ครับโอ้โหตรงนั้นนะครับมันจุกครับแปรบครับ โอ้คายฟันยางก่อนจะถึงพื้นอีกครับสายทาน